เอาไปเอาเสื้อนี่มาเสียได้
มาเด้อพี่น้องจากกินแกงเห็ดปวกซอกเต่าบนมานจ้าวันนี้สบายดีตอนเช้าพี่น้องจ้าบ่เช้าแล้วเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
จ้าโดยสบายดีเด้อ
กินข้าวจ้า อืม
เอายังมาเที่ยง
จ้า
เอาปรุงเองเด้อ
จะไปสิ
นี่เนาะ
อัน เอาบ่
ไม่แบบ
เออ
มาจ้าพี่น้อง
เงินบ่สอนโทษเรามาเอาเด้อ
เราว่าเห็นหน้าก็จะเอาหาเหรอ
ผักไปสั้นๆก็ได้
เดี๋ยวว่าเห็นหน้าก็บอกเอา
เห็นหน้าก็จะเอาเหรอ
เฮ้ยแบบสีเสียหายเฮ้ย
มันเสียจ้ะจริงบ่อยากจับ
มันเป็นหยังเฮ้ยจ้าแบบสีเดียวล้างมือ
มันสิได้ล้างมือเออ
ข้าวกรอบมันไปนั่ง
เข้า
เอาเดี๋ยวนี่ใส่แล้วเอามา
อืม
หากินที่เด้อ
เอามาเพจเทอร์โมผัดกะปิบ่มี
มันไม่แบบ ถ้าต้องมากับผมแบบ
ก็เออบวชเฮิงแล้ว
เป็นช่วงอยากกินเพ้อเนี่ยกับบางช่วงในการ กินข้าวไม่ได้หรอกกัน
กินเด้อตุ้ย
เดี๋ยวจะฉันที่ไม่ยากบ่เฮ้ย อยู่เถิงเอาอะไรนี่แหละ ลืมสร้างหรือว่าให้เจ้าซื้อไปเนี่ยเพื่อนางตื่น เออ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้า กินข้าวก็อยู่บนรถปิดงานยังเฮ้ย
อันนี้สวดตีกูบ่เห็นบ่เลย
ของเอกนะลงมาปลาไว้30,000จนหมู่มัด
เป็นคือลาบ่
แต่เมื่อใดบ่เฮ้ย
เข้าหูน้ำ แต่ละตุ้ยจะกินแล้วแปลมาไหม
ก็เอามาอยู่ใด
เขาหุ้งกินกับหยัง
นี่
แก
ก็เอามาอยู่ใด อยู่ในใส
อือหือ มือหนึ่ง
มาได้ไม่เด้อเอามาได้ใช่
แล้วก็บัดไปอุ่นโฮมูจะหอยอยู่นะ
กินไปแล้วก่อน
มันจะเน่า
ยังไง
กินครับป้าน
ไปอุ่นแฮมๆแล้วกินโลดตรง
ไม่ใช่มันบอก
มันก็เน่าดอก
บ่หน้าบ่บ่ได้เข้าตู้บ่
เน่าก็กินโลด
อ้าว เน่าก็ให้กินแน่แล้วแหละ
อุ่นแล้วก็กินโลด อุ่นไปให้ปวดเจ้าทำมาก
เออเพิ่นเจอเบิร์ด อันนั้นเพิ่นนั่นดิ
จ้า
พยาแล้วมันไปกินรถ
เดี๋ยวจะ
อ่อนลีรอพี่น้องเอาเฮ็ดบ่หรือว่าเอาหยัง
เอาแดดนี่แหละ
บ่ให้จองคนเคยปวดพี่น้องเอ้ย
ปวดยังเฮ้ย
เอาปวดน้ำเฮ็ดหรือเปล่า
บ่แดดปานนี้ถ้าบ่แดดอ่อนพวก
โอ้แม่เดี๋ยวบ่แดดปานนี้บอกดอก
ปวดได้ดอกหมูไปแล้วหมูได้เก็บเลย
ไปผู้มันนะผู้ประมาณน่ะสินอนตีทากิน
ขากิน
เออ
ประมาณก็ได้กินอยู่แบบ
เนาะ
หากินน้ำมู
เออ
โก้ คนโก้
นั่นแหละ
เจซีซองคนไปหาจ้า
เอาไป
โอเค
อยากอยู่ละตุ้ยเขาหุงนะ
อาจจะอยากเบา
มากินรถไม่ต้องไปเมื่อจัง
เจซีสองคนไปหาสา
มันจะย่างไว้จะค่อยกินหรอก
ไปกินน้ำแน่
นี่เฮ้ยนี่น้ำเอง
ได้
ว่าเลยเจสี่สอง
ใกล้สิห่อข้าวแล้วเฮ้ยนี่เนาะ
ใกล้
ไม่เอา
มันหาคุดมัน
บ่แม่นเดือนนะอันที่10กว่าคุณบอ
แม่เรายังสาวก็มือ
ยักษ์คุณแต่ว่า
บอก
อันนี้มันเท่ง
หรือว่าจะไปหาคุดมาเห็ดหวานกินก่อน
อันมันแซงบ่เลย
มันเทียน
ประตูจะมึงหน่อย
เดือนเก้าดับแต่ว่าห่อนะ
มันแสงเลยคุณมีเป็น
มันเป็นแม่งก็เลยบ่ได้ขาย
มันใหญ่ลีลอมากนี่นะ ยังบ่ใหญ่เท่าปีกายเนาะปีกายนี่ใหญ่กว่านี้เนาะ
ฮอดอีหัน
เอาบ่ได้ปะ
พันหนึ่งนะ
จำมือแล้ว
พันเก่านะ บ่อยากซื้อบ่เป็ดน้ำ
เอฟซีว่าสิให้คอยเลื่อนผ่านได้จังใดว่าสนุกคอยอยู่ได้ก็ย้อนพวกเจ้าว่าสนุก ขอบคุณหลายๆนะคะ
จ้าขอบใจหลายๆจ้า
อยู่ได้พร้อมพวกย้อนพวกเฮานะจ๊ะ
เห็นบ่เพชร
บ่ต้องเดือดผ่านเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งแล้วเบิ่งโลกเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะอย่าไปซีเรียสกับอะไรมากมาย
ลองชิมดูให้ฟัง
ถามว่าสี่ที่เรากี่เดือน
แม่และเจ้าไม่ได้ถือก่อนได้จริงๆได้ยัง
อย่าไปจริงจังลายพี่น้อง
เขาจริงจังไหน บักซีบักเขาก็ยังให้แต่ว่าผมลากกับน้องอยู่ บักซีกับบักซีขี้คุย บักเลี้ยวขี้ข้าน โอ้โห จนดอน หวยผมเนี่ย ใจหมวกก็ได้พี่น้องเอ้ยจะว่าฉันมาสิ
บักสี่
ว่าบ่ได้เดี๋ยวขอจนดอนบ่
ว่า
คำอื่นเขาก็บอกเครียดเนาะ
ว่าย่ายก็ยังคือเลยเนาะ
เออไม่ง่ายเขาก็บ่ได้เครียดได้เดี๋ยวนี้นะบักซี ใส่หมวกไว้ดอก
ให้เกียรติอันผมรักน้องแล้วแน่ ไปพี่น้อง
คิดว่านั่นนี่ก็งามเด้อไปตัดผมพวกกับ ตัด
กลัวปะ
งาม ตัดผมแล้วบ่งาม
จะตัดมาเนาะมันสีลง
ผม
จะใส่บักติ้วหลายโพด
แต่ที่บริเก่งมันกินตัวนี้ก็
กินเลย โอ้ยน้ำอีกข่าวแห้งห้อน
มันเป็นอยู่ฮะ อยู่ให้กับ
พอแล้ว
เงินน้ำมียังใส่แล้ว
เก่าเรา
ของเรา
ตอนแล้ว
สามคนกินคือกินหลายอย่างแท้
จ้า
เพื่อมือเช้าได้เลยนะ
โอ้อันนั้นน่ะจะไว้กินมื้อมาละมื้ออื่น
เออใส่ตู้เย็นไว้กินมื้อเช้า
สั่งมาเพื่อ
ของแนวจ้างว่าญาติเล่าอันบ่มาส่ง
ที่แรกว่า50บ่ได้ลงมาพี่เด้ แต่ว่าจะชวนมาลงมาพี่ก็เลยลงมา
บัวบอ
บ่จักที่นั่นสิทางไป
บัดเกาเหลา
มาจิ มาจิถ่า
บัดเกาเหลาน่ะบ่มีหยังได้นะโอ้ยมีบ่มีเศษ
กิน
พันเท่าใด 50บาท
มันไม่ได้ จับ
ครับ
เอาจะจ้าเท่าไหร่
ของท่านเจ้าน่ะ150
ปลาจะมา50ดิ พิเศษเลยเนาะขาย50
พิเศษ
ไปทางพิเศษบ่
อย่างละ 50บอก
พิเศษเบอร์เดิม
ทางพิเศษไปได้เลย
พิเศษบ้านก่อนประมาณ60กว่า
เนาะ
คือบทสั่งอ่ะไปเสียดมันไป
พี่หรือบ่เอาแต่เศษ
อืม
เขาเมื่อแถวเขตอันนี้กับเพื่อจะบวชและถือข้อมู
อืม
หานั้นก็แซ่บแต่ว่ามันไก่
บาดถอยนะ
อืม
ใส่งมนะ
อ่านตนาเฮิรนได้สี่ผัดเปิดเปิดปิดปิดอยู่
อย่าแล้วแล้ว
ยากเฮ้ย
พยายามไป
ห้านเขาแห้งแซ่บกันคอยขายนี่
อืม
ย่านทึกเจ้าเลยไปกินคุ้มมือ
ว่าจะอาร์ตี้อันท้ายอันห้างกับเปียก
กินนะบ้า อันเจ้าเปิดเป็นสุขภาพสิไปโกเจ้าบ้านอืม
คอยไม่ได้ดังนะสิไปก้อก่อนนะ เออ บ่ได้มีแนวให้เกาะเด้อ แถวเจ้าเลยละ สิเสียนและต่ำ
อิ่มไปบัดนี้
เอา
นี่มันได้หยาดก่อน
บ่เกี่ยวมันไงเลยกินว่ากับเมื่อส่วนหนึ่งของเจ้าน่ะ
อีหยังอะไรนะฮะ
กินง่วงเท่า
มันก็ตาย
กินอ่ะมันอิ่มแต่โจ๊กกินเงินดองก็ดี
แล้วตายแบบ
อืม
เจ้าก็บอกอันย่าเจ้านั้นเอามาให้กินนะย่า
งาไปเรียนงัว
อ้าวคือบอกไปเอิ้นดี
มีม่วนก็จะไป
งาเขาปลุกไปซับ
แล้วอันพอมันเกิดขึ้นมาบ่ มัน
เขาขึ้นจะได้เลือดช่องไอ้น้องนี่ เลือดกกไป วันนี้กกกลับไปแล้วเลือดจะไป
เอื้อยเอื้อยไป
แต่แพง
เอื้อยไม่น้อย
เออกับแพง
เอาคืออยู่พี่
เรามาเลย
เอาไว้แล้วคนมันต้องให้ฟัง
อืม เล่าให้ฟัง
เอาแล้วเอาพ่ออยู่พี่แล้วปะ
ไอ้
ได้น้อยนะคนบ้านนี้เรือแพงนะคนบ้านเราปัง
นิดหน่อยบ้านเฮานี่แหละ กับแพงมันฟัง
เข้าใจหักมันเอื้อยน้อยๆแบบนี้เออ
เออกับแพง
ตัวยาย
เอาเลย
แต่เป็นยายแพง
แล้วเขาก็อยู่บรรยากาศ
ถ้าอยู่บ้านน้อยฝั่งคนผู้ตายนั่นอันนี้ใช้บ้านนาวาผู้ตาย
อันนี้คนละบ้านนาวาอย่างนั้น
เอานั่นบ่
แม่ยายมี่นั่นบอกมาถ่ายคลิปอยู่ในวัดนั่นเพื่อนในวัดนั่น
เออ อืม
อ๋อ
เออนึกว่าเฮือนหลังนี่สันดอก
แม่ยายมี่นั่น แม่ยายมี่ผูกกับป่งว่านชื่อนี่นั่น ผูกเขาขึ้นบอลมาถ่ายคลิปเลย
สองแม่เนี่ย
เขาแบบไพ่แห้งวันนี้ที่ร้าน
อืมมีผู้ซอย
ซอย
มาทางพวกนี้ผู้ใหญ่แน่อีก
เจ๊กุ้งซอย
ไปกุ้ง20,000 30,000
อืม
เขาน่ะเฮ็ดบุญน้ำก้นน่ะแห้งก็ได้
เอาไปรู้ว่ามัน
เออ อันนี้อยู่ไหน
อีหลี แล้วกุ้งน่ะ
เอาว่าเขาจุดออมแอมจะเมื่อรู้ว่าพี่เฮ็ดบ่
เฮ็ดบุญน้ำข้นใกล้ก็เฮ็ดบุญอยู่วัดอีกเฮ้ยกูมือเขาเจ้าบางคนน่ะไปเฮ็ดบุญน้ำข้นน่ะมันนะ
ว่าเขาจุดแปดเหมือนออมแอมแต่รู้ว่าพี่เฮ็ดบ่
โลกของเราเนี่ย บ่จักเบาหวานบ่จักความดัน
บ่ตายกันเงินเลย
บ่จักไขยุง
บ่มานำ อย่าอิ่มเลย
เอายังมาอยู่คน
อิ่มเลยเด้อพี่น้อง
สามอย่างสี่อย่างรวมกันไปตุ่มมาโฮมใส่กัน เพราะยันเบาหวานเรากินนะ
เบาหวานเนี่ยแหละมันอันตราย
กินแห้งก็ตายเลย
ขึ้นกับพิษลงกับพิษ บ้านเฮามันคือว่าแล้วเนาะ คือต่างประเทศเขายังว่าระบบการรักษาเขามันก็เนาะ ทันสมัยคือเบาหวาน เป็นแต่แบบเขาจะมันตีบใส่มันเตือนเดี๋ยวแถวนี้เดตลอดเดี๋ยวมันขึ้นมันลง
อืม อืมผมเรื่อง
เจ้าคือสีมาถอยไว้แต่ง่าย
บ่ถอยออกมาตั้งหลัก
อืม ก็เป็นยาหรอกอะตั้งหลักซื่อ
เพื่อเบิ่งแต่ว่าเจ้าไส้อยู่
ไปกินแม่โตแค่เลย
โลนึง300,000
มันคือกระดอก
โลหรือขีดน้ำ
โล
หรอ
สลอยซื้อมาเมื่อ
กันโลจะมันก็ชื่อเนาะ
อืมคำว่าโลน่ะพอซื้อ
เพิ่นซื้อนะมันครึ่งโลนะว่า
จัก
น้อยเดียวหนึ่งบ่ฮอดโล
คำว่าโล300,000น่ะพอซื้อ
ครึ่งโล300,000อยู่อย่างนั้นนะ
เออ
เพราะว่าเขาขายเป็นห้างก็ยังพอได้นี่
เนาะ ยันแมนอยู่
เล่นเข้าค่ายนะถ้วยละ400ถ้วยน้อยๆบอกคุณแม่
บ่ได้กินกับบ่กินนะท่านว่าต่อนะบ่ว่าก็ได้
บ่มากเท่ากับบ่จืด
ไปเฮ็ดธุรกิจใหม่จ้ะ
เป็นหยัง
เลี้ยงต่อ
บ่
ยิ่งเขาก็มาลักคือเก่า
รอแล้วมันตอดตา
อืม เดี๋ยวเขาก็มาหลักคือเก่า
เอามาไว้อยู่เฮือนเขาเฮ็ดก็รักง่าย
อืม
เอาก็เฮ็ดฟาร์ม ต้นไม้ไปหลายๆแล้วก็ ฟาร์มต่อ
ยันมันตอดตัวเองยันมันมาโบท็อกซ์นะ
เล่นบอกเขาบอก เมื่อบอกเขาบอกมิน เรื่องเบิ่งแต่แม่มันชื่อ
แล้วแต่แม่
ขนาดมาไว้ในเฮือน
เบิ่งยังเด้ของจูข่อยจะได้เดี๋ยวลังเฮือนน่ะเขาลากเอานะ
ของยามเขานอนเขามันสิหูเมื่อเนาะ
อืม
พวกที่ลากมันก็จอบอยู่
โอ้
เห็นโตมันจับได้จะจับรักเมื่อมันชื่อเฮ้ย ฟังแบบ
แล้วก็
โอ้ตัดนี่แหละมันให้โจทย์พี่น้องเจ้าของ
เนี่ยพี่น้องเจ้าของอะไรให้ก็ตัดผัก
อันนี้ก็ หลักฐานกับส่วน
หลักฐานนะทีมหลักฐานด้วยอีก ส่วนบ่เอา
คนบ่เอา ยังเฮ็ดหยังบ่ได้
ยังบ่ได้
เฮ็ดได้อะนะ
ยังอยู่ในเฮือน
บ่มีกล้องวงจร
อยู่ในเฮือน
กล้องวงจรบ่ได้เปิดกล้องวงจรปิด
อืม กล้องวงจรปิด
อีกเนี่ยว่าคันเฮือนเองแล้วเดี๋ยวอีสิติด แข้งบ่แข้งเองก็สิติดหน่อยบ่ได้ก็จักสองโต
เงินไม่เจ้าในห้องแล้วยังเด็ก ที่รักงอมแงมอยู่
แต่หาว่าบ้านขอยเด้อดำ
แห้งตัวดีบ้านเจ้า
โอ้
บ้านมันมีที่รักหลาย
แม้แต่ปลาเจ้ายังไม่ได้กิน
หาว่า หาว่าเด้อ
<coughs> ผู้เจ้านะบ่ได้กินไม่ได้เขากิน
ไปเจอกันปะ
หาว่าเด้อบ้านข่อยบ่ได้มีที่รัก
อันนี้บ่
อืม เป็นลายไปซีใบคนเด้อ ใบคนปลอดคดีจะบ่เห็นบ่ป้ายนั่น
ผู้ใด
อันนะบออย่าเคลื่อน ยังนะ
ผู้ไป
ก็คือยังนะ มืออะไร
ไป
ผู้ใด
ไม่โรคบุญมันหยง
เว้ย ไปนั่น
ไปยังจะไปยืนกอดพวกเจ้าอยู่ ได้พี่น้องเอ้ย
จะไปยืนทิ้งอีกอยู่บ่
ไปพี่น้องจ้าวันละใหญ่ห่างจากก็สิเข้าเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวว่าพื้นกันไว้เพียงส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องจ้า
เว้าไปยังบ่ทันได้เว้าพื้นคนอยู่
เอาบ่ทันได้ว่าพื้นบ่
ไปสักเว้ากินนะ
พี่น้องกินหนาพี่น้องไปแล้วสบายดีเจ้า
เว้าพื้น